เห็ดสมปีออกพี่น้องเบิ่ง อันนี้ไข่มุก นี่ เห็ดไข่มุกของแท้ สีชมพู เห็ดปวกก็หลายพี่น้องจ๋า เบิ่งเห็ดปวก เห็ดปวกฝรั่ง แต่ข่อยบ่เอาเด้ หลายหลาย เพิ่นละตีว่าบอกให้ซิม เป็นจั่งซี้พี่น้อง เห็ดปวกฝรั่ง ขามันบ่แหลมเด้ อันนี้เอาแนวเคยกินเนาะ อันนี้คือ อุ้ย ให้เพิ่นกินซะ เจ้าของเพิ่น อันนี้คือผึ้งแดงขาลาย ดอกนี้ไม่เอาค่ะ สวยเรียกได้พะนะ อันนี้ บานแล้วบ่เอา อันนี้เด้ อันนี้เอาได้อยู่นี่พี่น้อง อันนี้อัน เบิ่งกินจนหัวขาด เห็ดตาเบี้ยก็กินเด้อ แมงอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ข่อยได้เห็ดสมปีมื้อนี้ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง ข่อยว่าสิเอาพะนะ บ่เอาดอก เจ้าของลุ่มสองพุ้นน่ะ เห็ดดอกเดียวลุ่มสองพี่น้อง เบิ่งเห็ดถ่าน เห็ดถ่านบ้านเฮาเด้อนี่พี่น้อง เอาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ของจี จีเห็ดถ่านพี่น้องจ๋า มาเด้อ ไผสิมาเอาเห็ดถ่านเด้อ แซ่บอยู่เด้ แต่ว่าพี่หานเห็นข่อยแกงมื้อนั้นดำปีๆ ยังสิเอาไปอยู่ติพะนะ พุ้นน่ะพี่น้อง เห็ดถ่าน งามบ่ ขาลายนี่ เพิ่นสิมักออกช่วงนี้แหละพี่น้อง เห็นบ่ ผึ้งขาลาย อุ๊ย แล้วเละ โอ้ย บ่เอาดอก ให้เพิ่นกินซะเนาะพี่น้อง อันนี้กีมันเอาอยู่ เห็นบ่ บ่เอา เอาแต่กี เอาแต่จีค่ะ เอาแต่จี เห็ดน้ำหมาก นี่พี่น้อง เห็ดน้ำหมาก ได้แกงหม้อบางใหญ่แล้วมื้อนี้ บ่มียานางก็บ่ใส่นะพี่น้อง <laughs> มีหยังใส่นั่นแหละ แซ่บเซยเนาะ หมู่เจ้าว่าบ่ อันนั้นแม่นหยังแดงๆ ผู้รู้นี่ ตาเจ้าของ มาเด้อคนเด้อพี่น้อง ย่างบักโดนบักดี พ้อเห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่ง นี่ แซ่บเด้อบอกโด ผึ้งหวานของแท้พี่น้อง นี่ละ ชนิดนี้ละเขาขายอยู่ในห้างพี่น้องจ๋า ที่หมู่ข่อยเก็บไปดำๆ เดิมๆ นั่น เห็ดผึ้งหวานคือกัน แซ่บคือกัน แต่ว่าเขาบ่ขายในห้าง รุ่นนี้ขายในห้างจ้ะพี่น้อง กิโลละ 39 ยูโร แต่เพิ่นละติว่า แต่ว่าห้างบ้านข่อยทันได้มี ยังไม่มีค่ะ หมานอันนี้พี่น้อง หมานเห็ดเผิ้งอันขาลาย เอิบ พุ้นน่ะ แน่นๆ เห็ดผู้ลู่อยู่ อันนี้กี หมานเห็ดผึ้งขาลาย แดงปอยลอยไปเลย เห็นบ่พี่น้อง เห็นนำข่อยบ่ พุ้นน่ะ กำลังออก กำลังแซ่บส่ำนี่ ส่ำนี่ก้อย โอ้ย มีเท่านั้นเด้อพี่น้อง ก้อยสุกเด้อ บ่แม่นก้อยดิบ นี่ เอ้า เห็นบ่ อันนี้อย่าแม่นเหยียบพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิไปปาดขาเนาะ เก็บซะก่อนจั่งค่อยปาด พวกเจ้าว่าบ่ เห็ดผู้ลูพิลิเพิ่มแซ่บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หนามของตา หนามของตา นี่กำลังออก ส่ำนี่แม่แม่ เอาะเอาะ ปัน ว้าย หัวขาด โอ้ย โทษที เพิ่มแซ่บ เพิ่มแซ่บพี่น้อง มีอีกบ่ แดงปุยลุยปุยลุยอยู่บ่ เห็นบ่พี่น้องจ๋า เพีย มันลีอยู่เพีย โอ้ย เอาใส่อันนี้ใส่มีดก่อน เพราะว่าเจ้าของเพิ่นกำลังสิคานมา ข่อยสิจ่งขาไว้ให้เจ้ากินอยู่ดอก จ่งขาไว้เพิ่นกินนำ ปาด งามแท้ โอ้ย อ่อนซ้อน เดี๋ยวต้องเอามีดใส่ตาไว้พร้อม นี่พี่น้อง นุ่มๆ ยำปุ๊ดๆ แซ่บขนาด มีอีกไหม หัวแดงจำง่ายๆ เห็นบ่พี่น้อง มีอีกบ่ มีอีกบ่ เดี๋ยว ปาดขาเห็ดพี่น้อง มื้อนี้หมานเห็ดรวมพี่น้องจ้า เห็นบ่ หมานเห็ดรวม หมานเห็ดรวม อันนี้เห็ดผึ้งหวาน อันนี้เห็ดผึ้งขาลายพี่น้องจ้า เห็นบ่ถืกกิน ถืกกินคัก อันเห็ดเผิ้งขาลายนี่ เวลาเฮาไปลวก มันสิแหล่ๆ จักหน่อย เฮาต้องลอกลายมันออกเนาะพี่น้องเนาะ งามงาม สวยไหมคะ จะสว่าตัดดอกหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าไปฮอดบ้านข้อยก็ไปเกียนดอกคือเก่าแหม ข้อยก็เลยเกียนในป่า ตัดดอกในป่าดีกว่า เนาะ มุจะว่าบ่ แดดส่องเด้นี่ <laughs> แดดส่องจักหน่อย บรรยากาศดีดีพี่น้อง ตอนเข้ามาหนาว บัดนี้เฮาย่างไปย่างมา ฮ้อน เหี่ยแตกแล้ว สิได้แก้เสื้อออกอยู่ ข้อยดีใจ ข้อยได้เห็ดอันนั้น เห็ดอันแม่ไก่ ของหายาก บัดทีนี้เล็งใส่ตอสู่ตอสู่ตอพี่น้องจ๋า เล็งใส่ตอทุกตอ เพิ่นหยามตอซะแล้ว <laughs> เพิ่นหยามตอ เพิ่นพ้อตอ เพิ่นหยาม หากินนำตอได้บัดนี้ โชคดี โชคดี มีแดด ข้อยเข้าป่า ฝนบ่ตกจักเทื่อดอกพี่น้อง ตกอยู่ แต่ว่าบ่แฮง ตอนนั้นรินเนาะ ตอนนั้นริน ข้อยบอกว่าจะตก จะตก บัดนี้พอแต่ออกจากป่าพี่น้อง อุ้ย บึมบั่ม บึมบั่ม ห้ำในรถ หมาน หมาน เห็ดผึ้งขาลายนะคะ นะคะ ปาดในป่า เฮาบ่ต้องได้เอาถิ่ม โอ้ เฮาบ่ต้องได้แบกมาถิ่ม คือเฮาไปปาดอยู่บ้าน เกลี่ยนให้มันสะอาดสะอาด มีดขนนะคะ มีดขน Boulet orangé ผึ้งขาลาย เขาบ่ค่อยมีกลิ่นหอม บ่คือเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง แต่กะหยำกึบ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 คือไตไก่ ก้อยแซ่บนี่ เห็ดเผิ้งอันนี้ ก้อยกับหมกเด้อพี่น้อง แนะนำเมนูเห็ดเผิ้งขาลาย ก้อยกับหมกนะ นึ่งไม่อร่อย นึ่งไม่อร่อย ก้อยกับหมก พี่น้องก็ดีใจนี่นะ นี่นะ เป็นยา เป็นยาแก้ความดัน ความดันโลหิต คอเลสเตอรอล นี่ คอเลสเตอรอล เอาอันนี้เด้อพี่น้อง กินอันนี้เด้อ ตากแห้ง ถ้าได้หลายๆ ตากแห้งไปฝากพี่น้องบ้านเฮาเนาะ เอาเป็นยาเนาะ ฝรั่งเขาก็หาพี่น้องนี่ ของหายากเลย ฝรั่งเขาเอาไปเฮ็ดยา เอ๊บ พุ้นน่ะ สวยบ่คะ <laughs> สวยไหมคะ หอมพี่น้อง หอม หอม ป้าไปหาต่อบาดนี้ ไปหาเห็ดมันไปหาต่อ หาต่ออยู่สารคาม <laughs> เห็ดลมค่ะ เห็ดลม คุณแมน เห็ดลม เห็ดลม เอ้ย ขี้ไก่กือฝรั่งก็มีนะคะ ขี้ไก่กือ ขี้ไก่กือมากินเห็ด เห็ด
Non, 0, 0, 0, 0.
นั่น วอมาแล้ว วอมาแล้ว บ่มีจักดอกพะนะ ข้างสาพะนะ เดี๋ยวค่อย
C'est où maintenant, comme ?
Je suis en haut vers tempête le mort, chérie. En haut, en haut. L'endroit boulet orangé. พี่น้อง
T'es passé devant le Coanam ou t'es pas encore passé?
Je suis pas encore passé, mon cœur. J'ai coupé de chemin et je viens ici direct. วอหากันพี่น้อง เห็นบ่ พี่หานผู้คุมเชิง อยู่คนละหม่องเด้ ขณะนี้ข้อยอยู่ป่าผู้เดียวเด้อพี่น้อง ใส่วอหากัน สิว่าคือใส่วอแม่นบ่ เพราะว่าในป่าไม่มีคลื่นโทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์ก็แบกมา แต่มันไม่ค่อยมีคลื่น ก็เลยวอสะดวกกว่าซะเด้อพี่น้องจ๋า วอหมีเรียกมาแล้ว <laughs> งามงามพี่น้องจ๋า เห็นบ่ หนึ่ง สอง สาม สางหลางเลยพี่น้อง อิดสางหลางนะคะเนาะ งามคักงามแน่ ดอกนุ่มๆ ซะนี่ เอ๊บ รวยลายบึบบับ นี่ แน่นๆ นะพี่น้อง อันนี้ลูกมัน ตึ๊บ โอ้ เจ้าของ เจ้าของ เดี๋ยวตัดขาก่อน มีเจ้าของมาด้วยแหละ เอาแต่หัว เอ๊บ ให้เพิ่นกินซะขา เจ้าของป่าเขา แมงบินมา คือเจ้าของป่า เฮาเป็นคนมาขอเขากิน พุ้นน่ะ พี่น้อง ล้างก็ต้องล้างดีๆ เด้อ ก็จะได้กินโปรตีนเอาเวก กินโปรตีนนำ อ้าว เคียงบิน เคียงบิน มาเก็บเห็ด เห็ดลมจ้า เห็ดลม เจินเทินอยู่ มีเจ้าของไหม ตีดูสิ นี่ไง พุ้นน่ะ ซุปกะแซ่บพี่น้อง ข้อยสิเอาไปซุป ไปซุป ไปซุป เห็ดลมจี เห็ดลมพี่น้อง ถ้านุ่มๆ จังซี่ เอาได้หมดทั้งขาอยู่ แต่ว่าข้อยว่าเห็ดลมของแท้แล้วนี่ ของแท้เลย เห็ดลมของแท้ เดี๋ยวเอาขาไปให้พี่หานเบิ่งก่อน นี่ เพราะว่าถ้าแม่นว่าคู่เหมือนมันสิเป็นดอกน้อยๆ เตี้ยๆ เตี้ยเด้อพี่น้อง อันนั้นคือว่ากินแล้วเดสมอเรพี่น้องจ๋า อันนี้ของแท้ละนี่ คู่เหมือนจะบ่ใหญ่จังซี่เนาะ เพราะว่ามันมีคู่เหมือนอยู่ คู่เหมือนนี่เดสเลย อิสเดสเลย ผึ้งขาลายพี่น้อง มื้อนี้หมานน่ะนี่เด้อพี่น้อง อุ้ย บ่เอาดอก ให้เพิ่นกินซะ มื้อนี้หมานขาลายพี่น้องจ๋า หมานซ้ำมาปีเห็ดรวมเจ้าเห็ดบ่เจินเถินอยู่พุ่นน่ะ แดงปุยลุยอยู่ แนมมาแต่ไกล เธอช่างแดงซะเหลือเกิน เห็นบ่พี่น้อง ค่อยๆ ย่องก่อน เพราะว่ามันสิสั่นสะเทือน พี่น้องสิลายตา เห็นบ่ เอาได้บ่นี่ เอาได้เปล่า เธอบานแล้วไม่เอา เจ้าของก็เยอะ พี่หาน พระ เว้ย ได้ยิน ได้ยินพะนะ นี่สองดอกไม่เอา เพราะว่าเธอเฒ่าแล้ว เห็ดตะปูคับโคกอยู่พี่น้อง เห็ดตะปูหลายหลาย พุ่นน่ะ ป่าเห็ดตะปู สิคุณแม่นพ่อ ชิลาสิคุณแม่น นี่ อันนี้เห็ดลม เอาพ่อมาเอาคุณแม่น เห็ดลม พี่หาไหน Ouais, j'en ai plein, chérie.
Ah, ben c'est bien.
Ouais, j'en ai plein, คุณแม่น comme ça.
Moi, j'ai quelques cèpes.
ให้พี่หานได้หยัง โอ้ ได้ข้อล่อ <laughs> ยังสี่เดี๋ยวพี่น้อง เอาแม่พ่อ พ่อเอา
D'accord, je vais le couper.
เออ ยังสี่พี่น้อง ยามออกก็ออกเด้ ยามออกก็ออก ยามบ่ออกก็บ่ออกเด้พี่น้อง เห็ดน่ะ ยังว่ายามออกสวยเลือกได้ มาพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดตะปรู ดูป่าเห็ดตะปรูมีแต่แนวเดียว เห็ดตะปรู แล้วก็เห็ดปวกฝรั่งเต็มอยู่นะพี่น้อง ปวกแวะ เห็นว่าเห็ดปวก
De quoi?
Tu vois là, c'est comestible là. เออ เห็นว่าบ่ให้ข่อยเอา เนี่ย เห็ดปวกพี่น้อง ปวกฝรั่งไว้ได้ตาบ่แง่หนึ่งพุ่นแหละ
Ah, il y a des boulets orangés ici, dis donc.
หน้ามันพุ่นน่ะ มีเห็ดปวกแม่นเบิดเลยในใจนี่ เห็ดปวกพุ่นน่ะ หมู่บักใหญ่หนึ่ง ข่อยก็สะออนแต่เห็ดปวกนี่แหละ เห็ดปวกลุงหลอดพี่น้อง <laughs> พี่น้องจ๋า มาพ้อหมู่บักใหญ่หนึ่ง มาเด้อขวัญเอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ เอ้ย
Je te laisse le panier à côté, hein.
วิ งามคักงามแน่พี่น้อง พุ่นน่ะ งามบ่พี่น้องจ๋า อุ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน J'arrive. Oui, c'est le coin, chérie.
Donc là, 2 mètres devant une autre.
เออ เห็ดเผิ้งหวานพี่น้องจ๋า แต่ว่าก็ถืกกินแหละ เอาคือเก่า อันนี้ขามัน เออ เอาคือเก่า ถืกกิน เอิบ รวยหลายบึบ แม่นเนี่ย อันนี้เด้ เดี๋ยวค่อยเอามีดมาเคลียร์เพิ่น เจ้าของเพิ่นออกก่อน นี่ เจ้าของเพิ่น เอิบ รวยหลาย งึบงับ เอิบ อันนี้ โอ้ย นี่ถืกกิน พุ้นน่ะพี่น้อง เจ้าของเพิ่นแดงใจวายกำลังมากินพุ้นน่ะ ให้เจ้าของเพิ่นกินซะเนาะ เอาเก็บใส่ตา เดี๋ยวค่อยไปปาดขา เอากล้องข่อยปีนขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง กล้องข่อยปีน โอ้ยบัดนี้สิได้เต็มตาพี่น้องจ๋า เดี๋ยวก็มานั่งข่อยสิไปปาดเนาะ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ส่งมาให้มา จากฝันข้างหน้า สัญญาใช่ไหม ลูกกะลายลูกกะลาย เอา อึบมาเจอคนดี ป่านนี้สิเป็นจังใด พี่หานพออีกแล้วเหรอ เออ ขั้นออกก็ออกเป็นกลุ่มเนาะ ใช่ล่ะ ปื๊ด พี่น้องเห็นบ่ พี่หานแล้วเลาะ ผู้วูอยู่ อู้ ว้าว เธอผู้วูอยู่ สวยสวยสวย โอ้ งามผู้วูตัวนี้ไหม เอ๊บ เจ้าของกะหลาย พี่น้อง เจ้าของกะหลาย
Il y en a un autre 2 mètres devant dans le fossé.
เจ้าของกะหลาย เอ๊บ
Ah, je vais le couper là, qu'est-ce que tu fais là?
นั่น เอากู้พ่อปะนี่ พี่หานเราตัด
Il est beau, hein?
เออ บ่มีหนอน พี่หานตัดแล้ว
Il est bon, il est bien. Faire boîte.
เดี๋ยวสิไปเฮ็ดขวด ไปฝากย่า โอ้ย เห็ดปวกหลายหลายหลาย สายพ่อ มื้อนี้ตาข่อยเป็นผัวยายเหลียได้ตานี่ ตามืดตามัวเห็นแล้ว
Ouais, tu l'as vu?
Oui, vas-y. Tout le long, tu vas voir tout le long, jusqu'au bout.
C'est beau aussi.
ไว้ บ่มีหนอนพี่น้อง พี่หานยิ้มปรุยปรุย นี่คือเห็ดคู่เหมือนไข่มุกเด้อค่ะเด้อ บ่กินเด้อ อันตรายมีพิษเด้อค่ะ ไม่แตะต้องเลยคู่เหมือน บ่แตะต้องเลย กำลังออก กำลังออก เจ้าของกำลังกะสิมาพี่น้อง เอ้อ ขาคืองามแท้ สวยเนาะพี่น้องเนาะ กำลังออก กำลังออก พ้ออยู่ พ้ออยู่ มาสิโง่เมือบ้านเป็นจังซั่น ดัวชวนกันเมือบ้านยามใด พ้อเห็ดตลอดพี่น้องจ๋า คือสิบ่อยากให้เฮาเมือบ้านเนาะ <laughs> มีอีกบ่ มีอีกบ่